สวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อเติมบุญยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธอย่างเราทุกคนต้องรู้จักกันดีอย่างแน่นอนสถานที่แห่งนั้นก็คือวัดนั่นเองนะครับก่อนจะเข้าไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆภายในวัดผมอยากให้เพื่อนๆ ได้ชมภาพที่ผมเอามาฝากวันนี้กันก่อนครับวัดในประเทศไทยมีอยู่สองประเภทคือวัดหลวงหรือพระอารามหลวงและวัดราชวัดหลวงหรือพระอารามหลวงคือวัดที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์สังเกตง่ายๆว่ามักลงท้ายด้วยคำว่า ราชวรมหาวิหารราชวรวิหารวรมหาวิหารแล้วตามหลังด้วยคำว่าพระอารามหลวงเช่นวัดเบญจมบพิษดุสิตวนารามวัดสักเกตร,ราชวรมหาวิหารวัดราชคือวัดที่ประชาชนสร้างหรือปฏิสังขรณ์โดยได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย โดยวัดราชจะรวมถึงสำนักสงฆ์ด้วยเช่นวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีวัดจะทิ้งพระจังหวัดสงขลาเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ภายในวัดผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเขตพุทธาวาดและเขตสังฆาวาดเขตพุทธาวาดหมายถึงบริเวณที่ประกอบไปด้วยโบสถ์ หรือพระอุโบสถเป็นสถานที่ปฏิบัติกิจของพระสงฆ์ตามพุทธบัญญัติวิหารเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและประกอบพิธีสงฆ์เจดี D, ใช้สำหรับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์เช่นการบรรพชาอุปสมบทการทอดกระถินการเสริมดวงชะตาเป็นต้นเต okay, สังฆาวาส หมายถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสัมมนเนรประกอบไปด้วยหอฉันกุฏิเป็นสถานที่สำหรับพักอาศัยของพระภิกษุสัม,มนเนารศาลาการ,รเรียนใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของวัดและชุมชนผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆว่าการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีดังนั้นเมื่อเราไปวัดหรืออยู่ในวัดจึงควรที่จะปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมซึ่งมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ 1. แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและถูกกาละเทศะเนื่องจากในปัจจุบันยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้คนยึดติดก,กับค่านิยมการแต่งกายเปลี่ยนแปลงไป เกิดความไม่ถูกตามกาละเทศะมีการนุ่งสั้นใส่เสื้อรัดรูปหรือเปิดเผยจนเกินงามซึ่งแตกต่างจากอดีตที่ปู่ย่าตายายของเราแต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้านเข้าวัดทําบุญกันอย่างเรียบร้อยสวยงามนั่นเอง 2. ในกรณีที่ไปวัดเพื่อประกอบศาสนพิธีควรไปถึงวัดก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้น และควรมีเครื่องสักการะบูชาไปถวายพระด้วย 3. ขณะประกอบศาสนาพิธีแต่ละขั้นตอนควรทำด้วยความตั้งใจและไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นเพราะการส่งเสียงดังรบกวนขณะประกอบพิธีจะก่อให้เกิดการเสียมารยาทในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในสังคมทำให้พิธีกรรมเกิดความวุ่นวาย 4. ไม่ทำลายวัตถุและสิ่งปลูกสร้างภายในวัดให้ชำรุดเสียหายเช่นขูดขีดหรือเขียนตามกําแพงหรือฝาผนังโบสถ์ 5. รักษาความสะอาดภายในวัดโดยทิ้งขยะลงในถังร่วมกันปัดกวาดเช็ดถูบริเวณต่างๆภายในวัดมันทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้วัดมีความงดงาม เป็นที่น่าเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาและข้อสุดท้ายข้อ6ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของวัดอย่างเคร่งครัดเนื่องจากวัดเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธให้ความศรัทธาเลื่อมใสจึงต้องมีกฎระเบียบต่างๆเพื่อเป็นกติกาในการให้ผู้ที่ได้เข้ามาศึกษาภายในวัดได้ยึดถือและปฏิบัติตาม เพื่อให้ทุกคนมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขไม่สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นภายในวัดสิ่งต่างๆเหล่านี้คือข้อปฏิบัติง่ายๆที่ชาวพุทธอย่างเราควรกระทำกันให้ได้นะครับถ้าใครปฏิบัติได้ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นชาวพุทธที่ดีได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆระเบียบวิธีปฏิบัติในการจัแสดงตนเป็นพุทธมามะกะนั้น มีขั้นตอนการปฏิบัติไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆโดยมีการแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนคือขั้นตอนเตรียมการและขั้นพิธีการขั้นเตรียมการมีหลักปฏิบัติดังนี้ 1. มอบตัวครูต้องนำรายชื่อนักเรียนที่จะเข้าพิธีแสดงตน้นพร้อมทั้งดอกไม้ทูบเทียนใส่พานไปถวายพระอาจารย์ที่เป็นประธานสง์ในพิธี พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์อย่างน้อยสี่รูป 2. จัดสถานที่สถานที่ที่ทำพิธีควรทำที่วัดเช่นในพระอุโบสถวิหารศาลาการ,ปรเปรียนหรือถ้าจะจัดที่หอประชุมของโรงเรียนควรจัดให้มีโต๊ะหมู่บูชาและจัดที่นั่งพระสงฆ์ให้เหมาะสมเอาที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในภายภาคหน้านะครับทุกคน ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของชาวพุทธคนหนึ่งผมรู้สึกยินดีที่เห็นเพื่อนๆให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เรื่องหน้าที่ชาวพุทธซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยประคับประคองพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยสืบต่อไปอีกนานแสนนาน